ชิ้นละยี่สิบบาทนะคะ มีหลายลายนะคะ ให้ลูกค้าเลือกชมกันก่อนได้นะคะ ของเด็กน้อยนะคะ ตั้งแต่เด็กเดือนนะคะ จนถึงเด็กสิบขวบนะคะ สามารถดูลายได้นะคะ ขายอยู่ที่ตลาดโซ่อารีนะคะ ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ เป็นผ้ายืดนะคะ นิ่มๆนะคะ ของเด็กน้อยนะคะ อันนี้ มีลายแฟชั่นนะคะ ลายแมวลายเสือนะคะ คิตตี้แดงนะคะ ลายชิโนริก็มานะคะ สกอตก็มีนะคะ ดูก่อนได้เลย ชิ้นละสิบบาทก็มีนะคะ เป็นแบบจีบนะคะ เลือกดูลายได้ตามนี้เลยนะคะ สกอตนี้เป็นทรงผู้ชายใส่ดีนะคะ ชิ้นละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ สีดำนะคะ สีดำก็เป็นทรงที่มาตรฐานสำหรับผู้ชายนะคะ มีลายลูกไม้ด้วยนะคะ สกอตก็มีค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาดูงานก่อนได้นะคะ หัวใจก็มีค่ะ สกอตพ่อลูกนะคะได้นะคะ โอเคค่ะ